นะครับแต่อย่างน้อยเขาก็ความเย็นความชื้นก็แล้วกันนะอะไรที่มันเย็นมันชื้นก็ใช่ตอนนั้นแหละมาดูของจริงดีกว่าที่เราสำรวจในเมืองไทย <laughs> อันนี้เอาตัวนี้ให้ดูเพื่อที่จะให้เห็นที่ไปที่มานะครับ มาดูของจริงของอาการเนี่ยที่เราสำรวจพบเจอนะ 80% ของคนที่มีภาวะร้อนดูในหนังสือของเราดีกว่าเขียนมาเยอะกว่าเยอะนะแต่กันจีนไม่ได้เขียนเยอะอย่างเรา <laughs> เราเขียนเราเก็บสำรวจกับของจริงเขียนไปตั้งเยอะเลยนะว่าร้อนเป็นอย่างไรเย็นเป็นอย่างไรเพราะเราจะได้ปรับได้ถูกนะครับ เพราะว่าหมอแผนจีนก็บอกว่าถ้าร้อนก็ให้ใช้เย็นแก้ถ้าเย็นก็ให้ใช้ร้อนแก้แต่ถ้าร้อนกับเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันเขาเขียนว่าถ้าดูแลอย่างดีก็จะฟื้นได้ แต่ไม่บอกว่าดูแลอย่างไรเนี่ยในนี้ผมเขียนไว้เลยนะผมตลกนะผมเลิกอ่านแล้วผมก็หัวเราะนะเพราะว่าเขาแก้ไม่ถูก แต่เขาแก้ไม่ถูกเพราะว่ามันจะมีการแก้ที่ต้องใช้หลักของพระพุทธเจ้าแก้นะครับมันถึงจะถอดออกนะเพราะมันไม่ใช่ตายตัวเป๊ะนะมันจะมีอย่างเช่นบางครั้งต้องใช้เย็นผ่านไฟใช่ไหมบางครั้งต้องใช้เย็นที่ใส่สมุนไพรนิดน้อยเล็กน้อยอะไรเงี้ยเท่าที่สบายนะมันจะมีจุดหาจุดสบายอยู่นะครับมันจะไม่ได้แก้ตายตัวเขาก็เลยไม่รู้จะเขียนยังไง นะอ้าวอาการร้อนเกินนะครับที่คนเป็นมากยุคนี้ก็มีตาแดงตาแห้งน้ำตาแห้งท่อน้ำตาอุดตันแสบตาปวดตานะ ปวดตา ตามัวขี้ตาข้นเหนียวหรือไม่ค่อยมีขี้ตาเป็นต้อชนิดต่างๆมีสิวฝ้ามีตุ่มแผลในช่องปากด้านล่างนะออกร้อนในช่องปากเหงือกอักเสบปวดฟันฟันผุหอบหืดนอนกรนนะนี่ใครนอนกรนนี่ร้อน <laughs> นะ เดี๋ยววันหน้าจะขยายให้ฟังตรงนี้นะหอบหืดนอนกรนวันนี้ฟังอาการไปก่อนนะวันหน้าค่อยฟังกลไกแล้วก็การแก้เชิงลึกไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ฟังอาการไปก่อนจริงๆมันมีกลไกแต่กลไกลึกๆของมันอันเดียวกันแหละนะเซลล์มันผิดหน้าที่พอมันเสียหน้าที่แล้วตรงนั้นมันทำงานได้ไม่ปกติมันก็เลยเป็นได้ทุกโรคแต่มันจะมีกลไกที่ว่ามันเป็นไปยังไงยังไงนั้น ที่จะอธิบายให้ละเอียดกว่านั้นก็ได้นะครับมันจะมีเหลี่ยมมุมของมันอยู่ นะ นอนกรนสะอึกปากคอแห้งริมฝีปากแห้งแตกเป็นขุยผมร่วง ผมหงอกก่อนวัยรังแค รูขุมขนขยายไข้ขึ้นปวดหัวตัวร้อนขั้นเนื้อขั้นตัวปวดตึงตามเนื้อตัวอ่อนเพลียเส้นเลือดขอดเส้นเลือดแดงแตกใต้ผิวหนัง พบรอยจ้ำเขียวคล้ำ ปวดบวมแดงร้อนตามร่างกายหรือตามข้อเนี่ย ปวดบวมแดงร้อนเนี่ยตึงแข็งไปหมดเลยนะอย่างเงี้ยใช่เลยนะปวดบวมแดงร้อนตึงแข็งนะทำไมถึงปวดรู้ไหมครับ เหตุที่ปวดก็เพราะว่า ความร้อนมันเผาระบบประสาทเผาเซลล์นะให้มันปวดแล้วกล้ามเนื้อก็พยายามเกร็งตัวที่จะบีบเอาพิษออกหรือหนีพิษพอบีบปุ๊บเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกมันจะปวดทันทีหรือมันกดเส้นประสาทมันจะปวดทันทีเลยไม่เชื่อผมลองเอาอะไรกดไปนานๆสิเดี๋ยวมันจะปวดหรือเอายางรัดสินะมันจะปวดมันเป็นอย่างนั้นแหละร่างกายมันรัดตัวเองอะถ้ามันมีพิษนะแล้วทำไมมันถึงบวมครับร่างกายส่งน้ำไปดับไฟมันจะบวม เพราะมันต้องการดับความร้อนอ่ะมันจะเป็นปฏิกิริยาเลยเฮ้ยเก็บน้ำไว้ก่อนเก็บน้ำไว้ก่อนมันจะเก็บไว้ของมันเองมันจะบวมแล้วทำไมมันถึงแดงครับเพราะน้ำที่ส่งไปไม่ใช่น้ำธรรมดามีน้ำเลือดด้วย <laughs> น้ำเลือดแดงน้ำเลือดเหลืองน้ำเลือดขาวอะไรพวกนี้นะเลือดแดงเลือดขาวน้ำเลือดอ่ะส่งไปมันก็จะแดงแล้วทำไมมันถึงร้อนครับก็เพราะความร้อนเผามันก็ร้อนสิเพราะมันร้อนมันจึงร้อน <laughs> มันจะปวดบวมแดงร้อน ตามร่างกายหรือตามข้อปวดตึงนะกล้ามเนื้อตึงเพราะมันเกร็งนะเกร็งค้างกดเจ็บเป็นตะคริวนะครับ ผิวหนังผิดปกติคล้ายรอยไหม้เกิดฝีหนองน้ำเหลืองเสียตามร่างกาย นะติดเชื้อตามอวัยวะต่างๆนะตกกระสีน้ำตาลหรือสีดำตามร่างกายท้องผูกอุจจาระแข็งหรือเป็นก้อนเล็กๆคล้ายขี้แพะนะปัสสาวะปริมาณน้อยสีเข้มปัสสาวะบ่อยนะแสบขัดนะปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อหรือมีเลือดปัสสาวะนะลุกปัสสาวะนะมักลุกปัสสาวะช่วงเที่ยงคืนถึงตีสอง นะใครที่ลุกเยี่ยวกลางคืนร้อนทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองนะร้อนนะครับเพราะว่าถ้าร่างกายร้อนมากๆช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยตั้งแต่หัวค่ำร่างกายจะผลิตความร้อนไปสู้ความเย็นเราจะไปสูงสุดช่วงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็โลกเนี่ยจะคลายความร้อนนะตั้งแต่หัวค่ำนี่แหละที่เขารับมาทั้งวันเขาจะเริ่มคลายออกสู่บรรยากาศมาสูงสุดตอนเที่ยงคืนนะครับประมาณนี้แพทย์แผนไทยจึงบอกว่าเป็นช่วงไฟกำเริบ 4 ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงไฟกำเริบนะครับหรือแพทย์แผนจีนก็จะบอกเป็นช่วงหยางเหมือนกันนะครับช่วงร้อน ก็คือร่างกายภายในเนี่ยมันจะร้อนแล้วจะมีบรรยากาศที่มันร้อนแม้อุณหภูมิมันจะเย็นนั่นแหละแต่พิษร้อนมันระบายฝ่าออกไปนะครับแล้วมันจะเกิดให้เกิดความร้อนขึ้น พอใครมีพิษร้อนมากๆร่างกายจะมาระบายออก ไม่รู้จะระบายออกทางไหนก็ต้องลุกเยี่ยวอะระบายออกทางปัสสาวะสังเกตไหมพอปัสสาวะนี่ร้อนแล้วเย็น น้ำปัสสาวะร้อนลองไปจับดูสิมันจะร้อนมันจะระบายออกถ้าใครถอนพิษร้อนได้นะ มันจะปัสสาวะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วไม่ลุกปัสสาวะกลางคืนเลยนะครับจะไม่ลุกปัสสาวะกลางคืนเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วหลายคนนะพอลุกปัสสาวะตอนกลางคืนปุ๊บเป็นไงครับสงสัยอากาศเย็นสงสัยดื่มน้ำมากเกินไปเลยอดน้ำเลยนะอย่ากินมันอย่ากินมันนะเดี๋ยวมันจะปัสสาวะมากนะไฟเลยเผาหัวเลย <laughs> เผาร่างกายเราเลยร่างกายเราจะแย่กว่าเดิมโทรมกว่าเดิมนะครับถ้าเราลุกปัสสาวะกลางดึกอะดื่มน้ำเลย ดื่มน้ำเท่าที่สบายนะถ้าขี้เกียจไปหาน้ำอื่นๆก็ดื่มน้ำปัสสาวะตัวเองอะไรนะดื่มเข้าไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่าให้ฟังเรื่องปัสสาวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฟังน้ำปัสสาวะเป็นยานะใครจะลองทานดูบ้างก็ได้นะเป็นตัวเสริมให้ร่างกายแข็งแรงอย่างดีทีเดียวนะครับพระพุทธเจ้าก็ใช้นะหลายคนก็ใช้ครูบาอาจารย์ก็ใช้ผมใช้เป็นประจำเลยครูบาอาจารย์ก็ใช้ผมก็ทำตามครูบาอาจารย์ ผมก็ใช้ นะแล้วดีนะน้ำปัสสาวะเนี่ยลองดูนะ ลองกินดูก็ได้หรือไม่กินก็ลองทาทาดูก็ได้นะจุดที่ไม่สบายลองทาทาดูนะมันช่วยได้เยอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าลุกปัสสาวะกลางดึกเนี่ยให้ดื่มน้ำเท่าที่สบายนะครับแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะปัสสาวะบ่อยนะมันจะไม่บ่อยไปกว่าเดิมนักหรอกนะครับเรารีบถอนพิษตอนกลางวันนะครับถอนพิษร้อนซะพอถอนพิษร้อนได้ดีในกลางคืนจะไม่ลุกปัสสาวะนะครับแม้คุณจะลุก10-20 ครั้งก็ตามน้ำจะน้อยลงน้อยลงนะครับ นะออกร้อนท้องแสบท้องนะครับตรงนี้ก็ใช่นะ ปวดท้องผิวหนังอักเสบผื่นปื้นแดงคันมีตุ่มใสหรือขุ่นเริมงูสวัดนี่ใกล้จะเป็นมะเร็งแล้วใครเป็นเริมงูสวัดนี่นะ สะเก็ดเงินนะโรคหนังแข็งหายใจร้อนไอเสมหะเหนียวข้นขาวขุ่น สีเหลืองหรือสีเขียวเสมหะพันคอเลือดกำเดาออกยกแขนขึ้นไม่สุดไหล่ติดนะ เล็บมือเล็บเท้าขวางสั้นผุฉีกง่าย มีสีน้ำตาลหรือดำคล้ำอักเสบบวมแดงที่โคนเล็บเล็บขบคนที่เป็นเล็บขบนั่นแหละร้อน นะพอร้อนเสร็จปุ๊บเป็นไงฮะก็มันทำไมเล็บมันขบรู้ไหมพอมันร้อนมากๆแล้วร่างกายระบายความร้อนไปที่เล็บพอระบายไปที่เล็บแล้วมันยังระบายออกไม่ได้ด้วยความร้อนที่มันมากมันระบายออกไม่ทันมันก็เลยเผาเล็บอยู่ตรงนั้นแหละให้เสียหาย พอเสียหายปุ๊บร่างกายก็ส่งน้ำไปดับไฟมันก็เลยบวม ถ้าน้ำที่ส่งไปมันก็เลยแดงก็เลยอักเสบมันก็เลยบวมอักเสบความจริงเล็บมันเท่าเดิมมันไม่ได้ขบหรอกแต่เนื้อมันขยาย พอเนื้อขยายมันเลยถูกเล็บจิกสิใช่ไหมนั่นแหละแล้วหมอเขาก็รักษาไม่เป็นเขาดึงออกเจ็บจะตาย <laughs> กูมาทนกว่ามันจะงอกมานะความจริงไม่ได้ยากทำให้มันเย็นพอมันเย็นเดี๋ยวมันก็ขับน้ำทิ้ง มันก็หายบวมนะเล็บก็กลับมาปกติได้โดยไม่ต้องไปทำอะไรนะก็ไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากนะครับก็แค่เอาเย็นไปใส่คุณกินอาหารฤทธิ์เย็นแล้วพวกฤทธิ์เย็นไปพอกกากยานางไปพอกก็ได้ทาอะไรก็ได้ที่ฤทธิ์เย็นอ่ะพอกๆไปนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุบไปนะครับ เล็บเท้าขวางสั้นเอางี้เอาหมอถึงเล็บขบละหน้ามืดวิงเวียนเป็นหน้ามืดนะเป็นลมวิงเวียนบ้านหมุน นะครับคลื่นไส้อาเจียนนะเจ็บเหมือนมีเข็มแทงหรือไฟฟ้าช็อตหรือร้อนเหมือนไฟเผาตามร่างกายนะเจ็บปลายลิ้นนะเจ็บแป๊บที่หน้าอกเจ็บร้าวไปที่แขนนะเจ็บคอเสียงแหบคอแห้งหิวมากหิวบ่อยหูอื้อตาลายลมออกหูหูตึงนะได้ยินเสียงแปลกๆในหูน้ำในหูไม่เท่ากันนะส้นเท้าแตกนะ ใครส้นเท้าแตกเนี่ยรับประกัน 1,000,000% ร้อน <laughs> นะถอนพิษร้อนแล้วมันจะหายนะ ไม่ต้องไปหาครีมเติมอะไรยากหรอกนะถอนพิษร้อนไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะหายส้นเท้าแตกเจ็บส้นเท้านะไอ้ส้นเท้าอักเสบเจ็บส้นเท้าพวกนี้นะครับ พวกนี้จะร้อนนะความร้อนมันลงไปเผามันเลยเจ็บปวดทรมาน ถ้าเราถอนพิษร้อนออกนะขยันกัวซาเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะมีแช่เท้าไม่ทราบเอ๊ะทีมงานพร้อมหรือเปล่านะทีมแช่เท้าพร้อมเปล่า เอาเป็นว่าถ้าเขาพร้อมเดี๋ยวก็แจ้งกันแล้วกันนะถ้าไม่พร้อมก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะต้องถามว่าทีมแช่เท้าพร้อมหรือเปล่านะถ้าแช่มือแช่เท้าถอนพิษนะเย็นนี้เนี่ยถ้าพร้อมเดี๋ยวเราฟังประกาศก็แล้วกันนะถ้าเขาพร้อมก็จะประกาศนะให้คนที่จะแช่มือแช่เท้านั้นไปฝึกนะฝึกแช่มือแช่เท้าถอนพิษกันนะครับ พอทำให้เย็นลงขยันกัวซาหน่อยแช่มือแช่เท้าหน่อยพอกทาสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะหายไปนะ พวกรองช้ำออกร้อนกล้ามเนื้อกระตุกเกร็งชัก พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยก็เป็นร้อนนะครับผมเคยเจอตั้งแต่ตะขาบบ้างต่อบ้างแตนบ้างงูบ้างอะไรอย่างนี้นะ ปรากฏว่าพวกนี้เป็นพิษร้อนทั้งนั้นเลยพอใช้เย็นแก้เนี่ยนะครับมันก็จะหายได้นะครับใช้เย็นไปพอกไปทาแล้วก็กินเข้าไปด้วยนะ เจอเยอะทั้งงูเป็นพิษอะไรต่างๆด้วยนะครับงูพิษก็เคยเจอนะครับไม่ได้ใช้ยาเราก็รักษาได้นะ ดูอาการร้อนเกินแล้วมาดูอาการเย็นเกินบ้างนะเป็นอย่างไรนะ ยุคนี้เนี่ย 5% เนี่ยจะเย็นเกินนะคนที่เย็นเกินเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีฝีมือมากในการถอนพิษร้อน โอ้ถอนเก่งมากเลยนะซึ่งมีน้อยคนจะถอนได้แหมแบบถ้าจะไปแตะของร้อนน้อยมากนี่นะถ้าแตะของร้อนน้อยมากโอ้โหทำอย่างเคร่งครัดอย่างดีแล้วเป็นระยะเวลานานนะถ้าถอนพิษร้อนอย่างนั้นถึงจะเกิดอาการเย็นเกินขึ้นจะมีอะไรบ้างนะมีแค่ 5% เท่านั้นที่ทำได้นะน้อยคน <laughs> ทำได้ทั้งที่ผมเจอนะเช่นอาการที่ออกมาก็จะหน้าซีดตุ่มหรือแผลในช่องปากด้านบนนะครับถ้าเป็นด้านบนจะเย็นนะครับด้านล่างจะร้อนนะ ตาแฉะขี้ตามากตามัวเสมหะมากนะไม่เหนียวสีใส หนักหัวหัวตื้อริมฝีปากซีดขอบตาหนังตาบวมตึงเฉื่อยชานะเคลื่อนไหวช้านะยิ่งเอาคิดช้านะยิ่งเคลื่อนไหวยิ่งกระปรี้กระเป๋ามันไม่ยากนะดูภาวะเย็นเกินเนี่ยถ้าได้เคลื่อนแล้วโอ้โหสดชื่นได้เคลื่อนแล้วสดชื่นนะถ้าใครเคลื่อนยิ่งเคลื่อนยิ่งโอ้น่าจะไม่รอดนะยิ่งคิดยิ่งเคลื่อนยิ่งโอ้ยิ่งแย่นะอันนั้นร้อนชัวร์เลยนะอันนั้นร้อนชัวร์เลยแต่ใครรู้สึกแหมยิ่งได้คิดยิ่งได้เคลื่อนนะได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วแหมสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะถ้าอย่างนั้นเย็นเกินชัวร์เลยนะครับเย็นเกินชัวร์เลยนะครับ ไอนะครับอาการมักทุเลาเมื่อถูกภาวะร้อนนะ ผิวหน้าบวมตึงแต่ไม่ร้อนนะครับเจ็บหน้าอกนะด้านขวาตรงนี้จะเจ็บหน้าอกด้านขวาหายใจไม่อิ่มนะ ท้องอืดจุกเสียดแน่นนะปัสสาวะสีใสปริมาณมากนะครับปัสสาวะสีใสปริมาณมากอุจจาระเหลวสีอ่อน นะครับแต่ถ้าใครปัสสาวะใสๆปริมาณเยอะนะอย่างนั้นนะครับอันนั้นนะเรามันจะเริ่มเย็นนะครับ นะ มักท้องเสียนะมือเท้ามึนชาเย็นนะสีซีดกว่าปกติหนาวสั่นตามร่างกายตกกระสีขาวมักมีเชื้อราขาวตามผิวหนังหรือที่เล็บนะ ที่เล็บมือเล็บเท้านะครับเล็บยาวกว่าปกตินะมีความยาวของเล็บมากกว่าความกว้างมากนะ ตัวเล็บและโคนเล็บมีสีขาวซีดกินพื้นที่มากเกินปกติเท้าบวมเย็น ครับอันนี้คือค่ารวมนะครับเวลาเย็นมากๆจะเป็นอย่างนั้น แต่บางครั้งนะเท้าจะไม่บวมนะบางครั้งมือเท้านี่เหี่ยวผิดปกติเลยนะเหี่ยวแต่เย็น เคยไหมเคยไปแช่น้ำนานไหม เป็นไงยกมาเป็นไงเหี่ยวเลยใช่ไหมเหี่ยวแต่เย็นนะครับอย่างนั้นก็ใช่นะคือถ้าบวมเย็นกับเหี่ยวเย็นนี่ใช่นะครับเพราะนั้นแล้วพอเป็นตัวน้ำมากๆปัสสาวะบ่อยไหม บ่อยแล้วนะลองไปอาบน้ำแช่น้ำตากฝนสิโอ้เดี๋ยวปวดปัสสาวะปวดปัสสาวะแล้ว นะครับ อ้าวอาการร้อนเกินและเย็นเกินเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 15% นะ มันเกิดจากร้อนที่สุดตีกลับเป็นเย็นหรือว่าเย็นที่สุดตีกลับเป็นร้อนนะครับหรือบางคนนั้นทำทั้งเหตุร้อนและเหตุเย็น มากเกินทั้งคู่ นะมันจะเกิดอาการพวกนี้ได้นะเกิดแค่3สาเหตุหลักนะร้อนที่สุดตีกลับเป็นเย็นเย็นที่สุดตีกลับเป็นร้อนอันนี้แพทย์จีนก็ระบุไว้นะครับแล้วก็ทำทั้งเหตุร้อนเหตุเย็นนั้นเกินพอดีทั้งสองขั้วเลยนะครับจะเกิดทั้งภาวะร้อนเกินและเย็นเกินพร้อมกัน นะครับมีอะไรบ้างนะภาวะร้อนเกินเย็นเกินพร้อมกันก็อาการทั้งสองอันนั่นแหละแต่มันเกิดพร้อมกันอ่ะ <laughs> เช่นไข้สูงแต่หนาวสั่นนะไข้สูงแต่มือเท้าเย็นอย่างนี้นะครับนะปวดศีรษะร่วมกับท้องอืดเป็นต้นนะครับตรงนี้นะแสบหูแสบตานะแต่โอ้แต่หนาวสั่นอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นได้นะเราก็ดูสองอาการให้ถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยเราก็ จะใช้วิธีแก้อีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วนะ รู้วิธีแก้ตรงนี้แล้วรู้อาการแล้วว่าอาการร้อนเกินเป็นอย่างไรเย็นเกินเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็ร้อนกับเย็นพันกันเป็นอย่างไรเราจะได้รู้วิธีแก้ การเรียนรู้วิธีแก้เนี่ยนะ ระวังนิดนึงนะครับตอนยุคนี้เนี่ยอาการร้อนกับอาการเย็นบางอาการนั้นมันเป็นร้อนเย็นหลอกกัน <laughs> อย่างอาการท้องอืดนี่หลายครั้งมันเป็นเย็นหลอกนะท้องอืดหลายคนนะอืดจากร้อนก็มีนะ อืดจากร้อนก็มี ความจริงมันมีหมดแหละนะครับ อืดจากร้อนก็ได้อืดจากเย็นก็ได้อันนี้มันเป็นค่าหลัก นะแต่ว่าระวังในช่วงที่มันตีกลับ ถ้าเราไม่รู้นี่ดูไม่ยากหรอกสมมติท้องอืดนะเราไม่รู้จากร้อนและเย็นเนี่ยในเบื้องต้นท้องอืดเราก็กินสมุนไพรร้อนไปก่อนสิเพราะมันเป็นร้อนเย็นใช่ไหมกินไปก่อนแล้วดูซิมันดีขึ้นไหมถ้ามันดีขึ้นแปลว่ามันเกิดจากเย็น ถ้าไม่ดีขึ้นนะแปลว่าเกิดจากร้อน ให้กลับเลยให้คุณเลือกเอาว่าเกิดจากร้อนปุ๊บนี่เลือกได้3ช้อยเลยนะหนึ่งกิน ลิ้นเย็นสดๆเพราะบางทีท้องอืดกินลิ้นเย็นสดๆก็หายนะครับแต่ถ้ากินลิ้นเย็นสดๆแล้วโอ้โหมันไม่หายมันตื้อไปมากกว่าเดิมนะกดน้ำร้อนใส่ นะที่แหละเป็นอันที่สองถ้ากดน้ำร้อนใส่ไม่หายนะคุณใส่สมุนไพรที่ร้อนเข้าไปในสัดส่วนที่รู้สึกสบายนะลองใส่เข้าไปดูนะครับมันก็จะแก้ได้ อันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับเป็นภาพรวมๆก็คือว่า ถ้าเกิดภาวะผิดปกติขึ้นไม่ว่าจะตรงไปทางร้อนหรือทางเย็นก็ตามนะ มันจะเกิดร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาในการขับพิษออกทั้งนั้นเลยนะครับเขาจะขับออกเขาจะบีบออกมีรีเฟล็กบีบออกเพราะเขารู้ว่ามันไม่สมดุลมันไม่พอดีเขาจะบีบออกแล้วพลังงานพวกนี้ก็จะเผาเซลล์ให้เสียหน้าที่อยู่แล้วนะครับให้เสื่อมให้เสียหน้าที่พอบีบออกอย่างที่เล่าให้ฟังมันจะเป็นโรคในทุกโรคเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะแข็งเกร็งค้างถ้าเราใส่พิษเข้าไปตลอดมันจะเป็นโรคในทุกโรคนะครับ แต่การเป็นโรคในทุกโรคนั้นเราจะมาแก้อย่างไรนั้นจึงมาดูอาการเราก็มาดูอาการว่าเฮ้ยจะเป็นโรคอะไรมาก็ช่างนะให้ดูอาการว่ามันไปทางร้อนหรือทางเย็นหรือว่าเย็นกับร้อนแทรกพร้อมกันนะครับเราจะได้แก้ได้ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นการดูอาการเป็นหลักนี่แหละจะเป็นตัวสำคัญนอกจากดูอาการแล้วเวลาเราแก้ลงไปดูผลด้วยว่ามันดีขึ้นไหมมันสบายไหมถ้าไม่ดีขึ้นนะกลับหัวได้ มันมีวิธีรักษานะถ้าไม่ดีขึ้นให้กลับหัว นะก็คือว่าเช่นสมมุติเรากินเย็นแล้วไม่ดีขึ้นนะก็กลับมากินร้อนเลยนะ กินเย็นเต็มที่แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะกลับหัวเลยกินไปกินร้อนเลยนะเพราะอะไรครับเพราะอย่างน้อยนี่นะ พอไปกินร้อนเนี่ย นะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ร้อนโตไปด้านเดียว เสร็จแล้วเราก็ถอนร้อน หรือเรากินร้อนแล้วโอ้โหกินร้อนยังไงก็ไม่ดีขึ้นกลับมากินเย็นเลยนะครับให้มากินเย็นเลย กินเย็นมันสุดๆเต็มที่เลยให้มันเย็นเต็มที่เลยนะเสร็จแล้วนี่เราค่อยเติมของร้อนเข้าไป อย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยการแก้ที่มันนึกไม่ออกแล้วก็เลือกเอาอันใดหนึ่งไปตรงไปอันใดหนึ่งเลยนะ ให้เดาเลยนะกินอันใดอันหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดไอ้ตัวนั้นแหละ มันจะเกิดอาการไม่สบายนั่นแหละให้มากให้มันเต็มอันเดียวเลยแล้วแก้ตรงๆนะครับ โอเค โอ้5 โมงพอดีนะครับ5 โมงพอดีโอ้มาจะอธิบายอย่างอื่นคงไม่ทัน ว่าจะอธิบาย ยาสมุนไพรที่ได้นะ จะเอาไปใช้อย่างไร อ๋ออธิบายนั่นดีกว่าแช่มือแช่เท้านะเผื่อได้ใช้เย็นนี้นะก่อนที่จะเลิกไปนี้นะจะอธิบายแช่มือแช่เท้าหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะ เราจะได้ทำได้ถูกถ้าเย็นนี้พร้อมเขาก็จะทำเลยนะถ้าเย็นนี้ไม่พร้อมเราก็ทำพรุ่งนี้นะครับ ยา9 เม็ดที่เราว่านะวิธีปฏิบัติ9ข้อแต่ไม่ต้องกังวลนะครับ9ข้อผมจะกลับมาขยายอีกทีให้ละเอียดอีกทีนะ อันนี้จะบอกเคล็ดมุมนั้นมุมนี้ไปก่อนแล้วจะกลับมาขยายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะเป็นพรุ่งนี้ผมจะวิเคราะห์โรคแต่ละโรคให้ฟัง มะเร็งเป็นยังไงเบาหวานเป็นยังไงความดันเป็นยังไงโรคอะไรเป็นยังไงกลไกมันยังไงยังไงมันจะเกิดยังไงมันจะหายยังไงนั้นแต่ละโรค แล้วก็จะ <coughs> พอวิเคราะห์กลไกแล้วก็จะวิเคราะห์การหายของมันนะแล้วก็จะวิเคราะห์กลไกการเกิดการหายแล้วก็จะวิเคราะห์ ตัวแต่ละตัวที่เอามาแก้นะครับแล้ววันต่อไปนั้นเราจะลงลึกเรื่องอาหารนะวันต่อไปจะลงลึกเรื่องการถอนพิษทางจิตวิญญาณนะครับก็จะลงลึกไปเรื่อยๆครับ นะแต่พรุ่งนี้ยังมีเทคนิคเยอะเหมือนกันนะโหเทคนิคการใช้ถ่านใช้อะไรต่างๆนะสมุนไพรต่างๆพรุ่งนี้จะลงเทคนิคการใช้สมุนไพรด้วยนะ การใช้ปัสสาวะใช้อะไรต่างๆเอาวันนี้เอาแช่มือแช่เท้าไว้แล้วกันนะครับก่อนจะพักนะ การแช่มือแช่เท้าด้วยสมุนไพรเนี่ย นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโลกมันเย็นมันเย็นนะเขาจะใช้สมุนไพรร้อนนะครับแช่มือแช่เท้าเขาจะต้มไพลต้มขมิ้นต้มขิงต้มอะไรต่างๆนะตะไคร้ใส่เกลือลงไปด้วยแล้วก็แช่นานๆนะครับมันจะได้ถอนพิษได้ แต่ยุคนี้ส่วนใหญ่ใช้สูตรนั้นแล้วจะไม่ค่อยสบายเพราะมันร้อน นะยุคร้อนเนี่ยวิธีแช่มือแช่เท้าที่จะถอนพิษออกไปได้เนี่ยนะครับเขาจะใช้สมุนไพร ฤทธิ์เย็นมาต้มแล้วค่อยไปแช่มือแช่เท้า ก่อนจะพูดถึงว่าอย่างอื่นแล้วก่อนจะพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องมาแช่มือแช่เท้า เพราะมือเท้านี่แหละเป็นจุดระบายพิษได้มาก เรื่องเท้าผมพูดไปแล้วนะถ้าใส่รองเท้าแล้วไม่ถอดออกจะทรมานมากเลยถุงมือก็เหมือนกันครับคุณใส่ถุงมือแล้วไม่ถอดออกเป็นไงครับ โอ้ทรมานนะมันไม่สบายหรอกมันต้องถอดออกพอถึงที่สุดต้องถอดออกเพราะพิษมันระบายออกไม่ได้แล้วคนทั่วไปเนี่ยใช้มือใช้เท้าคนทั่วไปนะใช้มือใช้เท้าแต่ว่า กล้ามเนื้อมันเกร็งค้างอะแต่ไม่แก้มัน ไม่แก้ให้มันยืดหยุ่นให้มันระบายพิษได้ร่างกายภายในจะเสื่อมนะถ้าคนมือเท้าเกร็งค้างมันไม่ยืดหยุ่นนะครับไม่เข้าที่เข้าทางจึงมีการแช่มือแช่เท้า มีหลายคนครับที่มีอาการไม่สบายแล้วพอแช่มือแช่เท้าแล้วอาการไม่สบายลดลงได้เร็วนะครับเพราะว่ามันช่วยให้มือของเรายืดหยุ่นแล้วพิษมันระบายออกได้ดีนะครับนั่นแหละเป็นความสำคัญของมือและเท้านะครับ การแช่มือแช่เท้าที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ที่ถูกต้องก็คือว่า ถ้า เราใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นจะเป็นใบเตยก็ได้อ่อมแซบก็ได้นะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นฤทธิ์เย็นนะครับเอามาต้ม เรามาแค่ครึ่งถึงหนึ่งกำมือของเราต้มกับน้ำประมาณ 1-3 ขันก็ได้นะ 1-3 ลิตรก็ได้นะครับพอต้มเดือดประมาณ 5-10 นาทีนะครับเราก็ผสมน้ำธรรมดาให้อุ่นพอผสมให้อุ่นปุ๊บเราก็แช่มือแช่เท้าลงไปอุ่นแค่สบายนะครับจุดรักษาโรคคือจุดอุ่นสบายนะอย่าให้อุ่นจัดจนทรมาน หลายคนอยากหายเร็วเลยอุ่นจัดจนทรมานเลยไม่ใช่นะครับต้องอุ่นแค่พอสบายจะเป็นจุดรักษาโรคแล้วก็ไม่ใช่เย็นเกินไปนะ ให้อุ่นแค่พอสบายของใครของเรา แช่มือแช่เท้าลงไปจะแช่มืออย่างเดียวก็ได้เท้าอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะที่ทำให้เราแช่ได้หรือมือเท้าเราแช่ด้วยกันก็ได้นะครับ โอเคนะฮะทีนี้พอแช่ลงไปนะแช่3นาทีแล้วก็ยกขึ้น1นาทีทำ3รอบนะครับ ทำไมถึงแช่3นาทีนะครับเหตุที่แช่3นาทีเพราะว่าพิษจะเคลื่อนออกจากร่างกายได้ใน3นาทีเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยคือ3นาที เอาแรงอัดที่มันต้องการออกแล้วต้องการระบายออกที่มือที่เท้าเนี่ยมันจะมีแรงอัดแล้วเคลื่อนออกในเฉลี่ยแล้ว3นาที หลังจากนั้นนะครับ พลังงานความร้อนของน้ำนะมันจะเคลื่อนเข้ามันจะแรงกว่า พิษที่มันจะเคลื่อนออกนะครับแรงอัดนะมันเบาแล้วนะครับพิษของน้ำจะเข้าแล้วพิษของน้ำร้อนมันจะเข้านะถ้าใครแช่เกิน3นาทีส่วนใหญ่จะเริ่มไม่สบาย จะเริ่มเพลียคนไม่รู้ตรงนี้แหละนะครับเคยไปแช่น้ำพุร้อนไหมฮะหรือน้ำร้อนนะน้ำอุ่นน้ำร้อนนะแช่3นาทีสบายนะ5นาที10นาทีไม่ขึ้นสบายนะขึ้นมาอีกทีเป็นไงฮะ เพลียเลยใช่ไหมบางทีหน้ามืดวิงเวียนเลยหมดแรงเลยก็มีนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่รู้ว่าพิษมันออกแค่3นาที ไอ้ที่เหลือนะพิษมันจะวิ่งเข้า พิษร้อนของน้ำมันจะวิ่งเข้านะครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อพอแช่ปุ๊บกล้ามเนื้อมันจะคลายตัวแล้วพิษมันจะวิ่งออกแค่3นาทีเท่านั้นแหละนะครับคนฉลาดเขาจะขึ้นมาให้มันเย็นก่อน นะให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยลงใหม่ขึ้นมาประมาณ1นาทีมันจะเริ่มเย็นแล้วพอเย็นปุ๊บความร้อนที่อยู่ในร่างกายมันจะเคลื่อนสวนทางกับความเย็นตามหลักการเคลื่อนของพลังงานปกตินะครับความร้อนกับความเย็นมันจะเคลื่อนสวนทางกันเหมือนใครเอาน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะ สมมติอันนี้เป็นน้ำเย็นอันนี้เป็นน้ำร้อนนะครับน้ำขาวอันนี้เป็นน้ำร้อนน้ำเขียวเป็นน้ำเย็นนะวางชิดกันเนี่ยอีกสักพักน้ำร้อนจะเป็นยังไงครับ เย็นลงใช่ไหมครับน้ำเย็นจะเป็นยังไงครับร้อนขึ้นทำไมน้ำเย็นจึงร้อนขึ้นครับ เพราะว่าความร้อนมันรับความร้อนมาใช่ไหมครับแล้วทำไมน้ำร้อนเย็นลงครับ เสียความร้อนแล้วก็รับความเย็นไปใช่ไหมครับมันจะเกลี่ยกันเป็นธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นพิษที่อยู่ภายในร่างกายโดยเฉพาะพิษร้อนเนี่ยนะมันจะเคลื่อนสวนทางกับความเย็นของมือของเท้าเพราะเราเอาขึ้นมาให้มันเย็นแล้วมันจะอัดอีกแรงนึงมันจะเคลื่อนอย่างนั้นพอเราแช่ไปปุ๊บกล้ามเนื้อมันจะคลายพอคลายปุ๊บพลังงานจะวิ่งออกไปเลยนะครับแล้วเราจะรู้สึกสบายขึ้นเร็วนะครับตรงนั้นเราก็ทำ3รอบนะฮะถ้ารอบที่4พิษจะเข้าตัว รอบที่4ที่5ผมลองดูแล้วพิษก็เข้าตัวนะครับหรือใครก็ไปลองดูก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องฉลาดต้องเรียนรู้ความจริงนะฮะเราเดาเอาไม่ได้เราต้องเรียนรู้ความจริงว่าเท่าไหร่ที่มันรู้สึกสบายเฉลี่ยแล้วแช่3นาทียกขึ้น1นาทีแล้วทำ3รอบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ โอเคนะฮะ แต่ถ้าใครแช่น้ำร้อนแล้วรู้สึกไม่สบายนะก็ให้แช่น้ำคลอโรฟิลเปล่าๆได้อันนั้นแช่นานเท่าไหร่ก็ได้นะไม่เป็นไรไม่ต้องใส่น้ำร้อนใครแช่น้ำร้อนแล้วโอ้โหมันบวมมันอักเสบมันไม่สบายนะถ้าอย่างนั้นแปลว่าไม่ถูกกันนะให้แช่น้ำคลอโรฟิลเปล่าๆแล้วก็มีอันนึงนะครับที่แช่ได้ดีนะนอกจากมือเท้านี่ใครไม่สบายบริเวณช่องท้องกับสะโพกนะช่องเชิงกรานหรือสะโพกอ่ะ เรียกว่าตั้งแต่ กลางตัวเนี่ยนะตั้งแต่ใต้ลิ้นปี่ตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปนะครับจนถึงหัวเข่าว่างั้นเถอะนะจนถึงหัวเข่าถ้ามีอาการไม่สบายในช่วงนี้นะครับการแช่สะโพกช่วยได้ดีมากนะแช่สะโพกเนี่ยมันก็เหมือนกันใช้หลักร้อนหลักเย็นเหมือนกันเลยนะถ้าใครถูกกับน้ำธรรมดาแช่น้ำธรรมดาก็ได้โดยถ้าให้ดียิ่งขึ้นแช่น้ำคลอโรฟิลนะ ผมมีคนไข้มะเร็งลำไส้คนหนึ่งปวดทรมานที่ลำไส้มากเลยนะทรมานมากเลยนะไม่รู้จะทำยังไงเขาโทรมาหาผมผมก็เลยบอกเอ้าถ้าปวดทรมานมากทำทุกอย่างไม่ดีขึ้นแช่สะโพกสิทำไงเขาก็ถามนะผมบอกขยี้น้ำคลอโรฟิลคุณมีอะไรก็ได้สมุนไพรเย็นขี้ขยี้ใส่กระมังเลยนะครับเอาน้ำใส่กระมังใหญ่ๆหน่อยขยี้ใส่กระมังเลยเอาน้ำแข็งใส่ ถ้ามันร้อนมากนะมันปวดมากหยดน้ำมันเขียวใส่ด้วยแล้วแช่นะ เขาเป็นอยู่3 วันนะที่ปวดทรมานนะเขาแช่ไม่ถึง5 นาทีมันหายขาดเลยนะ เขาบอกอุ้ยมันเป็นไปได้ไงเขาบอกเนี่ยทรมานมาตั้ง3 วันเขาบอกนะแช่แค่5 นาทีนะหายขาดเลยครับอาการ นะ แม่ผมก็เหมือนกันปวดเอวปวดนะปวดทรมานนะโอ้ทำไงนะทำไงก็ไม่ดีขึ้นทำไงก็ไม่ดีขึ้นนะปวดสะโพกปวดเอวนี่แหละนะ ปวดสะโพกสิทำไมก็ไม่ดีขึ้นทำไมก็ไม่ดีขึ้นผมบอกแม่แช่สะโพกนะแต่แม่มีอาการทั้งร้อนทั้งหนาวแทรกคือแกมีทั้งร้อนนะออกร้อนตามร่างกายแล้วก็หนาวสั่นผมก็เลยบอกแม่ถ้างั้นต้มน้ำตะไคร้นะใส่ใบเตย นะก็ต้มตะไคร้ใส่ใบเตยแล้วให้แม่แช่นะแช่เหมือนกันนั่นแหละไม่ถึง5 นาทีก็หายขาดเลย นะ มันเร็วนะเราต้องฉลาดว่าจะเลือกใช้น้ำอะไรจะเลือกใช้น้ำอุ่นหรือจะเลือกใช้น้ำ ธรรมดานะครับหรือใครไม่มีสมุนไพรอะไรคุณแช่น้ำธรรมดาก็ได้นะนานเท่าที่คุณสบายแต่ในขณะที่แช่อย่าลืมเอาผ้าชุบน้ำพันหัวไว้หน่อยนะเพราะว่าพิษมันจะเวลาร่างกายมีกำลังเนี่ยบางทีพิษมันจะเคลื่อนมาที่หัวนะแล้วถ้ามาลองไม่เอาผ้าชุบน้ำพันไว้เนี่ยมันจะระบายออกได้ไม่ดี ที่เอาผ้าชุบน้ำพันไว้เพื่อให้น้ำมันซับเอาพิษออก เพราะร่างกายมีกำลังมันจะบีบออกที่หัวบางคนจะมึนหัวจะไม่สบายเอาผ้าชุบน้ำเปล่าๆแหละพันหัวไปเลยหรือพอกหัวไว้หรือไม่มีผ้าก็เอาน้ำพรมๆไว้พรมหัวไว้นะครับมันจะช่วยได้เยอะ จะแช่น้ำเปล่าๆก็ได้นะครับแช่สะโพก หรือจะแช่น้ำอุ่นก็ได้บางทีจะต้มเอาน้ำใบเตยมะขามไม่เฉยก็ได้นะถ้าแช่น้ำอุ่นแล้วสบายนะผมก็เคยเป็นนะโอ้ไม่สบายนะ โอ้ทรมานทรมานนะมันท้องเสียด้วยมันบิดที่ท้องทรมานมากเลยนะ ทำไงก็ไม่หายทำไงก็ไม่หายนะพอแช่ในน้ำอุ่นนี่แหละนะต้มพวกเนี้ยนะ แช่ปุ๊บนี่เบาลงเลยนะหายเลยเราก็เลยเห็นว่ามันต้องมีศาสตร์พวกนี้นะครับ แล้วแช่ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับแช่3นาทีขึ้นมา1นาทีถ้าใช้น้ำอุ่นนะ3นาทีขึ้นมา1นาทีนี่จะดีแต่ถ้าใครรู้สึกว่าถ้าใครเอาผ้าพันหัวไว้นี่แช่นานกว่านั้นนะถ้ารู้สึกสบายคุณแช่นานกว่านั้นก็ได้แต่เพื่อความปลอดภัยนี่นะเพื่อความปลอดภัยแช่3นาทีขึ้น1นาทีปลอดภัยที่สุดนะ ยกเว้นบางคนจะเสี่ยงอยู่นานๆก็ไม่ว่ากัน ถ้าเอาผ้าพรมหัวผ้าชุบน้ำพันหัวไว้นี่มันอยู่นานได้นะครับอันนั้นไม่เป็นไร หรือถ้าเราปวดหลังเนี่ยก็หาวิธีเอาหลังแช่น้ำสมุนไพรก็ได้นะครับอันนี้มันจะแช่ได้การแช่มือแช่เท้านั้นเป็นโมเดลที่มือแต่ที่อื่นๆนั้นเราสามารถแช่ได้เหมือนกันเราแช่น้ำสมุนไพรได้ กรณีที่แช่ไม่ได้คุณจะไปยากอะไรแล้วนะคุณแช่ไม่ได้คุณก็เอาผ้าชุบน้ำมาแหละนะถูกกับน้ำคลอโรฟินกับน้ำคลอโรฟินมานวดมาทานะถ้ามันแช่ไม่ได้นะเอามาพันไว้ก็ได้ในจุดที่ไม่สบายไม่สบายที่ท้องพันไว้ที่ท้องไม่สบายที่ไหนพันไว้ที่นั่นก็ได้นะผ้าชุบน้ำคลอโรฟินพันไว้ก็ได้นะถ้าถูกกับน้ำอุ่นก็ผ้าชุบน้ำอุ่นมาพันมานวดนะมานวดที่ถ้าใครกดจุดได้ด้วยนะเอาผ้ามาเช็ดไปด้วยกดจุดไปด้วยมันจะหายเร็วนะครับแต่ชุบน้ำที่มันถูกกันนะ สมุนไพรที่ถูกกันไม่ยากหรอกดูว่าใช้อะไรแล้วมันสบาย ถูกน้ำอุ่นก็น้ำอุ่นถูกน้ำธรรมดาก็น้ำธรรมดา เราจะรู้เองว่าอะไรมันสบายอันนั้นแหละรักษาโรคนะครับมันจะลดลงเร็วนะครับ อันนี้ก็บอกเคล็ดในการรักษานะครับในการถอนพิษบางทีอ้าวเรากลัวซาอะไรไปแล้วมันก็จะมีอาการอยู่กับผ้าชุบน้ำเลยนะชุบน้ำคลอโรฟินชุบน้ำอุ่นก็ได้นะมานวดนวดนวดในจุดที่เราไม่สบายนะใครไม่สบายที่ไหนลองดูนะครับผ้าชุบน้ำแล้วก็นวดไปบีบไปถูๆไปคล้ายๆกัวซาน่ะนะถูไปด้วยกดไปด้วยนวดไปด้วยนะบีบไปด้วยได้นะครับมัน จะลดอาการได้เร็วนะครับและถอนพิษได้เร็วนะ อันนี้ก็บอกเคล็ดนะครับในการแช่มือแช่เท้านะเผื่อว่าเย็นนี้เดี๋ยวเขาคงประกาศอีกทีถ้ามีนะเขาอาจจะเริ่มถ้ามีอาจจะเริ่มที่ 6:30 นก็ได้นะหรืออาจจะ 6 โมงนี้นะพอเราทานข้าวเสร็จก็จะได้ไปแช่มือแช่เท้ากันแต่อาจจะไม่ครบทั้งหมดนะลองฟังประกาศก่อนถ้าไม่ทันวันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มก็ได้นะครับแต่ว่าจะทยอยไปนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะก่อนแป๊บนึงนิดเดียวนะครับบางท่านหยิบใบกรอกข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็งงๆนะใบกรอกข้อมูลโดยเฉพาะหลายๆใบที่บางท่านหยิบไปแล้วไม่ต้องงงนะพกใส่ตัวไว้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกว่าจะใช้ยังไงนะ พก ติดตัวไว้อย่าให้หายก็แล้วกันมันเป็นใบประเมินผลที่จะท่านจะได้ทำกุศลนะอันนั้นจะเอาไปชุบชีวิตคนทั้งโลกนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับจะเอาผลงานนี้ไปจะทำวิทยานิพนธ์แล้วเผยแพร่ไปช่วยคนทั้งโลกนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะอย่าให้หายเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงจะบอกอีกทีนะว่าจะกรอกอย่างไรอะไรยังไงนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสาธุครับ เชิญไปพักได้นะ เย็นนี้อย่าลืมนะขูดพิษตัวเองนะขูดจุดลมปราณอะไรต่างๆนะอย่าลืมถอนพิษตัวเองที่เรียนมานะครับ ดีท็อกได้ก็ดีท็อกนะทำอะไรได้ก็ทำนั่นแหละนะครับใครทำอะไรได้มีวิชาไหนก็ยังไม่สบายตรงไหนถอนพิษไปเลยนะครับ เราให้เวลานะครับที่ปรับเวลานะครับปกตินี่โอ้โหบรรยายกันตะบี้ตะบันมา6 โมงทุ่มหนึ่งยังไม่หยุดเลย <laughs> มันเมื่อย เมื่อยทั้งคนฟังเมื่อยทั้งคนบรรยาย แต่มันก็ได้ประโยชน์เยอะได้ความรู้มาก แต่ว่ามันไม่ได้ถอนพิษก็เลยว่าปรับดีกว่านะเย็นๆตอนเย็นนี้ให้ถอนพิษกันสบายๆนะ ถอนพิษกันไปสบายๆเนี่ยจะได้หายเร็วด้วยแล้วจะได้ฟังเข้าใจด้วยนะ แม้เนื้อหาเนี่ยค่อยๆติดตามกันไปก็จะได้มากเอง